สวัสดีครับอ่าเข้ามากันแล้วอยู่หรือยังครับ วันนี้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อืมเดี๋ยวดูซิมากันบ้างแล้วหรือยัง อ๋อ มากันโหสิบกว่าคนแล้ว อ๋อสิบห้าคนแล้ว อ๋อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ อ่าในทีมงานกล้องมาแล้วหรือยัง อ่ามาแล้ว โอเค นะครับ เอาละ สวัสดีทุกคนนะครับ นะครับ ผมธนายนพคุณนะครับ Course Director ของ FlowAccount นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับ episode ที่ หก นะครับ เรื่องเกี่ยวกับใบเสร็จรวมนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวรอท่านอื่นเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ท่านที่เข้ามาก่อนนะครับ วันนี้เราจะไลฟ์นะครับ สอน concept เกี่ยวกับวิธีการทำใบเสร็จรวมนะครับ ว่า concept เกี่ยวกับใบนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ต่อก็คือเราทำให้ดูนะครับ ภาคปฏิบัตินะครับ แล้วก็หลายท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับอ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบกดไลค์นะครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงชัดไหมครับ test ก่อนอาจารย์อูนวันนี้มาสคริปต์งงนะฮะอ่าไม่เป็นไรนะครับทำสนุกสนุกนะครับ ตั้งใจมาช่วยนะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละท่านที่เข้ามาแล้วนะครับไหนลองเช็คภาพเช็คเสียงกันหน่อยครับ ได้ยินไหมครับ ช่วยพิมพ์มาให้ทีมงานเราดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนอ่าว่าได้ยินเสียงผมชัดไหมภาพที่ดูชัดไหมครับอ่าลองพิมพ์ให้หน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่าแล้วก็หลังจากได้ลองเช็คภาพเช็คเสียงกันแล้วนะครับ คราวนี้ก็ หลายคนที่เข้ามานะครับ ลองพิมพ์มาหน่อยก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้ตัวเองทำธุรกิจประเภทไหนอยู่อ่าเราจะได้วันนี้คุยกันจะได้เห็นว่าเป็นธีมว่าเอ๊ะตอบโจทย์ของใครบ้างนะครับ นอกจาก เช็คภาพแล้วนะครับ ลองพิมพ์มากันหน่อยครับ ตอนนี้ทำธุรกิจประเภทให้บริการ หรือทำซื้อขาย นะครับ เอาแค่นี้พอครับ ตอบว่าบริการหรือซื้อขายนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็จะได้เออเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อ๋อ มีคนพิมพ์มาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ภาพเสียงชัดนะครับ อ่า ไหนมีท่านไหนเข้ามาอีกไหมเอ่ย นะครับ อืม แล้วก็ ต่อนะครับ วันนี้ก็จะชวนคุยนะครับเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ เกริ่นรอเรียกคนอื่นมาด้วยนะครับ ก็คือยอมรับว่าเราทำมาเป็นตอนที่ หก แล้วนะครับ episode ที่ หก แล้วนะครับ ก็คือตั้งใจที่ทำซีรีส์นี้สำหรับ FlowAccount นะครับ คือเราทำเพื่อสอนผู้ประกอบการทำธุรกิจ ใช่ไหมครับ เพราะเห็นว่าตอนนี้เทรนด์ส่วนมากหลายๆคนเริ่มทำเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเยอะขึ้น ใช่ไหมครับ พอเป็นเจ้าของธุรกิจเยอะขึ้นใช่ไหมครับ พอมาเริ่มแตะธุรกิจปุ๊บเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นคือต้องทำเอกสาร ดังนั้นเราก็เลยบิวนะครับ เจ้าของกิจการมือใหม่ใช่ไหมครับ เพิ่งมาปุ๊บเอกสารทางธุรกิจมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ตอนที่หกเนาะห้าตอนแรกก็คือใบเสนอราคา ใบวางบิล ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี แล้วก็ใบวางบิลรวมถูกไหมครับห้าเอกสารนี้เราก็ทำการสอนไปแล้วนะครับอ๋อขอบคุณมากเลยครับผมธุรกิจรับเหมาก่อสร้างครับ ขอบคุณ วันนิสาโอเคผมเรียกผมอ่านชื่อจริงอ่านอ่านแค่ตรงนี้ครับวันนิสานะครับขอบคุณนะครับโอเคระหว่างถามมานะครับก็จะตอบคุยกันไปด้วยนะครับผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับคือถูกครับรับเหมานะครับเป็นธุรกิจให้บริการนะครับโอเคอันนี้ไม่ยากนะครับอ้าวคราวนี้ก็เลยว่ากันต่อนะครับว่าแล้วตอนนี้นะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเนื่องว่าเจ้าของธุรกิจพอเริ่มทำธุรกิจนะครับเราก็สอนไปแล้วห้าตอนใช่ไหมครับหลังจากห้าตอนนี้นะครับเราก็มีการร่วมเอกสารที่สามารถเอาไปโหลดใช้งานได้ฟรีนะครับก็อย่างที่บอกครับเราตั้งใจทำไลฟ์ในการสอนเนี่ยเพื่อให้เจ้าของธุรกิจสามารถมีเอกสารโหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็สามารถนะครับเดี๋ยวทีมงานนะครับจะแปะ ลิงก์ขึ้นมาให้นะครับอยู่ใน Facebook FlowAccount นะครับเราจะมีโพสต์อยู่นะครับเดี๋ยวทีมงานจะเอาขึ้นมาให้ก็สามารถเข้ามาโหลดได้เลยนะครับสามารถแชร์เอกสารเก็บไว้เพื่อใช้เอาไปส่งต่อก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการให้เอกสารกันนะมันเหมือนเป็นการช่วยกันให้สามารถทำธุรกิจได้นะครับอ่าคนต่อไปธุรกิจอ๋อคุณมิลานนะครับ เป็นธุรกิจบริการและมีแผนจะเริ่มนะครับ ธุรกิจซื้อขายนะครับอ๋อขอบคุณมากครับ ก็บอกตรงๆนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ save โฟลเดอร์เอกสารอันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เราแจกอยู่ เจ็ด เอกสารนะครับ เป็นแผ่นๆ คุณสามารถโหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็โหลดไปปุ๊บ มันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็เอาไปใช้โปรแกรมที่มันสามารถใส่ข้อมูลลงไปได้นะครับ หรือคนที่มี skill สูงกว่านั้น คล่องมากก็เอาไปใส่เป็น background หลัง Excel ก็สามารถใช้งานได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ทำเรื่องง่ายให้ยิ่งกว่าง่ายนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะแปะลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทีมงานก็จะแปะลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ โหลดโปรแกรม FlowAccount นะครับ เอกสารที่พูดมาทำได้เลยนะครับ ยิ่งง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะโปรแกรมเรานะครับ ก็มันมีช่วงทดลองให้ใช้งานจริงได้ต้อง สามสิบ วันเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ลองใช้งานดูก่อน ลอง run ธุรกิจดูก่อน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำเอกสาร ดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่เหมือนว่าคุณต้องลองเล่นน่ะทำธุรกิจมีไอเดีย ลองตลาดขายได้ไหม ขายได้ปุ๊บมีใบเสร็จในการออกรับเงินใช่ไหมทำธุรกิจมีรายได้ก่อน แล้วค่อยว่ากันเรื่องอย่างอื่นต่อใช่ไหมครับ ไม่ยากนะครับทำธุรกิจได้นะครับอ่าทีมงานแปะขึ้นให้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาของคุณสาธิพันธ์นะนะครับ เอาอันนี้ดีกว่าอ่าไหนทีมงานกดไปอีกคอมเมนต์หนึ่งให้หน่อย นี่ครับแปะขึ้นให้แล้วนะครับ คนที่เข้ามาเห็นไหมครับ นี่สามารถเข้ามานะครับ เอ็กซ์เข้าใจดี แจกเอกสารทางธุรกิจ แจกไฟล์ที่สามารถเอาไปใช้ได้ฟรีๆเจ็ดเอกสารสำคัญนะครับ มีทั้งฝั่งขายหรืออีกด้านคือด้านรายได้ แล้วก็ด้านรายจ่ายนะ ใบสั่งซื้อใบรับสินค้า ด้านรายจ่ายก็มีโหลดเอาไปให้ใช้ ด้านรายได้ใบสั่งซื้อใบไม่ใช่ด้านรายได้ ใบเสนอราคา ใบวางบิล ใบเสร็จ ใบกำกับ มี pattern แบบแบบฟอร์มที่สามารถโหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค อ่าเนี่ยกลับมาคำถามของคุณสันติพันธ์ก่อน ถ้าทำใบเสร็จใบ สี่ถึงห้า ใบ เอามาทำรวมได้ไหม อย่าครับ ออกใบเสร็จไปแล้วอย่ามารวมนะครับ เพราะว่าคุณทำใบเสร็จเก็บเงินไปแล้ว เดี๋ยวรวมแล้วรวมซ้ำนะครับ ก็คือเสร็จสองรอบก็คือเสียภาษีสองเท่านะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับอ่าคุณสันติพันธ์คำถามน่ารักมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ้าวล่ะ เข้ามากันพอสมควรแล้วเนาะ โอ้ ขอบคุณมากวันนี้เข้ามากันเยอะเหมือนกันเนาะนะครับ วันศุกร์ใช่ไหมครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับเราจะคุยกันประเด็นอันนี้นะครับ เกี่ยวกับด้านใบเสร็จรวม ถูกไหม มันเป็นใบอะไรแล้วทำไมต้องรวมนะครับ คือมองในแง่ธุรกิจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด PowerPoint นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเปิดจะเล่า theory ก่อนทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็นคอนเซปที่ไม่ได้ใช้กันทุกๆธุรกิจที่จะใช้ใบนี้นะครับ ไอเดียคือคุณทำธุรกิจคือคุณมีการส่งของหลาย ๆ ครั้ง อ่าดังนั้นใครก็ตามที่เก็บเงินหน้าร้าน คุณไม่ต้องใช้ใบนี้เพราะคุณออกใบเสร็จหนึ่งต่อหนึ่งทีเดียวจบนะครับดังนั้นธุรกิจที่มีลักษณะแบบขายของนะนะครับขายสินค้านะครับส่งสินค้าหลายๆครั้งแล้วเก็บเงินทีเดียว ใช่ไหมครับมันจะสะดวกมากๆเลยกับการใช้ใบนี้ในการช่วยนะครับอ้าวธุรกิจประเภทไหนบ้างที่ทำแบบนี้ก็คือขายส่งกับฝากขายครับง่ายๆเลย นะครับคุณส่งของให้เขาขายของหลายๆครั้งแล้วคุณเก็บเงินเขาทีเดียว คุณส่งของอาทิตย์ละหนึ่งครั้งส่งสี่อาทิตย์เก็บเงินสิ้นเดือนใช่ไหมครับนี่ไง นะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องออกใบเสร็จสี่ใบ ก็รวมข้อมูลแล้วออกใบเดียว ใช่ไหมหนึ่งประหยัดกระดาษสองช่วยโลกร้อนอันนี้เหตุผลที่น่ารักนะครับเหตุผลในการทำธุรกิจคือตรวจสอบง่าย ถูกไหมนึกภาพนะโอนเงิน หนึ่งพัน โอนเงินไม่ใช่ส่งของ หนึ่งพัน ส่งของ สองพัน ส่งของ สามพัน จริงไหมถ้ามันเลขแตกต่างกันอย่างเงี้ยมันก็หาได้ไม่ยากหรอกแต่ชีวิตจริงคือเวลาส่งของจริงไหมยอด พันห้า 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 สี่ครั้งเอาละสิบิลไหนวะ ใช่ไหมครับที่จะออกใบเสร็จคู่กันใช่ไหมครับนี่แหละเป็นที่มาดังนั้นก็เลยแก้ด้วยการเอาใบส่งของนะครับหลายๆใบรวมกันแล้วออกใบเสร็จทีเดียวนะครับถ้าจะดู logic ให้ง่ายๆนะครับเวลาดู episode หกอันนี้ไปดูย้อนกับของเก่าอันนึงนะครับ concept ที่ทำใบวางบิลรวมคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้เราจะเติมประเด็นด้านรายได้นะครับเพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับ ช่วยควบคุมเอกสารภายในนี่คือประโยชน์นะครับจะได้เห็นเอกสารนะครับทางธุรกิจง่ายขึ้นนะครับสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้น นะครับดูแลภาษีขายก็ง่าย ใช่ไหมครับส่งปุ๊บแล้วยอดเท่าไหร่ใช่ไหมเขาจะได้ตรวจสอบได้เพราะทำธุรกิจปุ๊บภาษีขายเป็นสิ่งที่หลายๆคนเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ห้ามพลาดใช่ไหมครับดังนั้นนี่เป็นตัวช่วยให้โอกาสพลาดน้อยลงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบง่ายนะครับแล้วก็ถ้าใช้ซอฟต์แวร์ช่วยมันก็สามารถตามหาเอกสารได้เพราะว่าพูดกันตรงๆเนาะอันนี้เราเอามาแชร์กันใช่ไหมครับทำธุรกิจทุกวันนี้ถ้าเทียบกับสมัยก่อนมันทำยากขึ้นลองนึกภาพนะแต่ก่อนขายของนะครับพูดอีกรอบนะแต่ก่อนขายของเราจะรู้ไงวันนึงขายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับร้านเราทำเลดีไม่ดีจริงไหมร้านเราทำเลดีไม่ดีทำเลดีร้านใหญ่คนมาซื้อเยอะก็ต้องมีลูกน้องเยอะตาม จริงไหมครับเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจบางทีร้านเราเล็กๆแต่บังเอิญของเราโปรโมทถูกทางกลายเป็นทำอยู่คนเดียวแต่มีคนซื้อทีร้อยสองร้อยคนภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโอ้โห ทำบิลสนุกสนานใช่ไหมครับนี่แหละเป็นที่มาดังนั้นเราต้องหา tool มาช่วยเราทำธุรกิจนะ นะครับเหมาะกับใครสำหรับใบนี้นะครับเหมาะกับใครไม่ยากนะครับก็คือกรณีที่ขายของหลายๆครั้งแล้วออกใบเสร็จเพื่อเก็บเงินเพียงครั้งเดียวนะครับทำได้ไม่ยากแล้วก็ช่วยในการหาเอกสารให้ถูกต้องใช่ไหมครับ มันมีประโยชน์ยังไง นึกภาพกลับย้อนกลับนะ เหมือนคุณไม่ได้เป็นคนทำเอกสารเอง คุณให้เด็กๆทำลูกน้องทำแล้วเราก็มาตรวจ จริงไหมเขาบอกมียอดขายทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท เอาละสิ หนึ่งหมื่น บาทส่งของกี่ครั้ง ใบเสร็จกี่ใบ ใช่ไหมครับ ดังนั้นคำถามต่อไปนะครับ คนที่ฟังอยู่นะครับ ช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับ ถ้าคุณขายของนะครับ วันหนึ่งเนี่ยคุณอยากขายกี่รายการอ่าตอบแบบนี้เลยตรงๆ ใช่ไหมครับ วันหนึ่งอยากมี transaction ในบริษัทเกิดทั้งหมดกี่ครั้งครับ ลองพิมพ์ให้หน่อยครับ พิมพ์มาเป็นตัวเลขก็ได้ครับ สิบ ครั้ง ห้า ครั้งอะไรแล้วแต่ครับ ลองพิมพ์ดูหน่อยครับ นี่เดี๋ยวลองดูนะครับ ระหว่างนี้ก็จะบอกไป เพราะว่า nature ในการทำธุรกิจอะนะครับ คือมันเกี่ยวข้องกับงานเอกสารใช่ไหมดังนั้นผมก็เลยถามคำถามนี้ว่า เออ ถ้าคุณเริ่มทำธุรกิจหรือทุกวันนี้ที่ทำอยู่ อยากให้มี transaction นะ เกิดวันละกี่ครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวลองพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ มีคนที่ดูอยู่ โอเคได้อยู่นะครับ อ่า มีไหมกำลังพิมพ์อยู่นะครับอ๋อเห็นขึ้น typing อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ ระหว่างนี้ครับ คนที่ดูนะครับ แล้วชอบบทความนะครับ แบบนี้กับเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์ทาง Facebook FlowAccount ไว้ด้วยนะครับ เพราะถึงเวลานะครับมีข่าวสารอะไรดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดถูกไหมครับ เพราะเรามีบล็อกนะครับ เขียนให้ความรู้ผู้ประกอบการ อย่างอันเนี้ยบล็อกแชร์เอกสารคุณก็จะได้ไม่หลุดใช่ไหมครับ แล้วก็หน้า FlowAccount นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ นอกจากหน้า Facebook FlowAccount เรายังมีหน้าเพจของ FlowAccount ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า นี่เป็นที่มานะครับ อ่า โอเค อ๋อเขาส่ง อ๋อ มี inbox มาด้วย อ๋อ ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณขายสินค้านะครับ วันหนึ่งมีประมาณ สิบ transaction วันหนึ่งมี สิบ transaction คุณออกใบเสร็จกี่ใบ สิบ ใบ จริงป่ะ ในทางกลับกันถ้าคุณทำธุรกิจด้วยวิธีนี้นะครับ คุณส่งของทั้งหมด สิบ ครั้ง แต่คุณอาจจะมีใบเสร็จให้คุณตรวจ สอง ใบก็ได้นะ โห เป็นไงมันตรวจง่ายกว่ากันเยอะเลยไหมใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเปิด PowerPoint ให้ดูนะครับ นี่ เอาละเปิด PowerPoint แล้ว อ่าทีมงานสลัดสไลด์ให้หน่อย อ่าไหนทีมงานเปลี่ยนภาพเป็นสไลด์ PowerPoint ให้หน่อย มาแล้วนะครับเอาละอ่าเรียบร้อย ถ้าชอบนะครับ เวลาผมทำสไลด์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ตอนเวลา present อะไรแบบนี้นะครับ คราวหน้าจะทำมายิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่าปกตินะครับขายของเห็นไหมครับ มันก็จะสตาร์ทจากใบเสนอราคาใบส่งของเห็นไหมแล้วถึงเวลาก็ออกใบเสร็จ มันก็มีแค่ สาม ขั้นแค่นี้แหละ ดังนั้นตะกี้เนี้ยอย่างที่บอกนะ ถ้าคุณอยากมี transaction ใน business สิบ อัน รายการค้าทั้งหมด สิบ ครั้ง คุณต้องมีเอกสาร หนึ่ง อัน สาม ใบ สามสิบ ใบแล้วนะที่คุณต้องทำอ่ะ โอเค อาจจะตัดใบเสนอราคาออกไปก็ได้เหมือนว่าเจ้าประจำที่สั่งบ่อย ใช่ไหมครับ นั่นก็เหลือ สอง ใบ สองคูณสิบ ก็ ยี่สิบ ใบนะ ลองถามตัวเองนะครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น ถ้าคุณใช้ เขียนบิลด้วยมือ หรือใช้ Excel ก็ได้ นะครับ คุณต้องแก้กี่ที่ในการออกเอกสาร หนึ่ง แผ่น แก้วันที่ แก้ชื่อ ชื่อตัวเอง ชื่อลูกค้า รายละเอียด item ที่ลูกค้าซื้อจำนวน ราคา ปริมาณ คูณกันอีก ยอดรวมเท่าไหร่ ฟังฟังดูประมาณ สิบสอง สิบสาม จุดที่ต้องแก้ต่อหนึ่งใบนะ ใช่ป่ะ ดังนั้นคุณออกวันละ ยี่สิบ ใบ โอ้โห คูณเข้าไปครับ สองร้อยหกสิบ จุดนะครับที่ต้องพิมพ์เนี่ย ลองถามตัวเองนะ รู้สึกได้ไงว่า เออ งานเอกสารมันใช้เวลาเหมือนกันนะ เราจะได้เข้าใจปริมาณงานไง ถูกไหมครับ เพราะทำธุรกิจมาเนี้ยคุณต้องดีไซน์ปริมาณงานที่เกิดขึ้น และถามตัวเองว่ารับมือได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่สู้ตายนะครับ สู้ตายนี่ไม่ไหวนะครับ เราต้องทำงานให้ smart นะครับ ต้องที่ทำงานแบบนี้ นะครับ คราวนี้อ้าว ถ้าคุณขายดี จริงไหมมันก็จะแบบนี้ใบเสนอราคาหนึ่งใบส่งสองสี่ครั้ง จริงป่ะ แล้วถ้าคุณส่งของสี่ครั้งทำไมคุณต้องออกใบเสร็จสี่ใบด้วย คุณก็ลบมันเหลือแค่เพียงใบเดียวสิทำใบรวม ใช่ไหมครับ แค่นี้เอง ถูกไหมธุรกิจคุณก็ง่ายขึ้น นะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอ้าวละคราวนี้ไปต่อนี่ นะครับ ดูสไลด์นี้ นะ ดูแล้วอย่าเพิ่งงงนะครับใจเย็นๆนะครับ ใบส่งสินค้าทั้งหมดสี่ใบ ออกเป็นใบเสร็จรวมหนึ่งใบ จริงป่ะ ดังนั้นในธุรกิจคุณงั้นคุณก็ตรวจที่ใบเสร็จรวมกี่อันก็ได้จริงไหมครับ เอาใบเสร็จรวมทั้งหมดมามีทั้งหมดกี่ใบนะครับ มันก็จะสรุปได้ว่าในรายงานยอดขาย จริงไหมเอาไปบวกบวกปุ๊บก็จะเข้าไป report ในรายงานยอดขายใช่ไหมครับจำนวนขายทั้งหมดกี่ครั้ง นะครับ แล้วมันช่วยยังไงนะ เพราะหลายๆคนที่มาตรงนี้นะครับ เวลามาฟังเวลาคุณทำธุรกิจแล้ว หลายคนจะจด แวต แล้ว หรือพูดอีกคำนึงคือคุณขึ้นทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วใช่ป่ะ ถ้าคุณขึ้นทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว มันก็มีอันที่คุณต้องทำคือ stock card ดังนั้น stock card ตัวเลขจะมาจากไหนนี่ผมทำให้ดู นี่ไง เวลาคุณทำการส่งของออกไปในแต่ละครั้ง เห็นไหมครับ มันก็ต้องมีรายงานสินค้าคงเหลือ ใช่ไหมครับเอาล่ะ แล้วมันช่วยยังไงต่อ ทุกๆครั้งที่มีการทำรายการสินค้าคงเหลือออกไปแบบนี้ นะครับ ผลที่ตามมาก็คือ ยอดออกทั้งหมดเท่าไหร่ มันก็ต้องชนกับยอดตรงนี้ว่าสินค้าที่ขายได้ เห็นไหม เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตามมา มันก็จะลิงก์ลิงก์ลิงก์กันไป ดังนั้นคุณประหยัดเวลาในการออกเอกสารให้มันน้อยลง ใช่ไหม ถึงเวลานะครับ มันก็จะตรวจง่ายขึ้นไง ถูกไหม แล้วอย่างนี้ก็สบายใจ ไม่ต้องกลัวลูกน้องแอบเบิกของออกไปโดยที่เราไม่รู้ ใช่ไหม เริ่มต้นอย่างตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ถ้ามีสินค้าเข้าก็ทำใบรับสินค้า สินค้าออกก็ทำใบส่งสินค้า ยอดรวมมาเท่าไหร่ ในคลังออกไปสิบชิ้น รายงานยอดขายก็มีของขายไปสิบชิ้น สบายใจ พนักงานไม่มีทางเบิกของไปแจก ใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่เท่าก็จะได้รู้ว่าไม่เท่าเพราะอะไร ใช่ไหมครับ อันนี้แหละจะได้ตอบโจทย์ได้ว่าอ๋อเรามีวงกะเรามีวงจรในการควบคุมเอกสารภายในแบบง่ายๆนะครับ คุณก็สามารถ track ได้แล้วว่าของคุณมีขายได้ครบใช่ไหมครับ ลิงก์ความรู้ต่อจากคราวที่แล้วนิดนึงนะครับ ก็ง่ายๆเลย เช็คยอดนี้ตรงกับ statement เงินก็ไม่รั่ว จริงไหมคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องประเด็นเงินไม่หายใช่ไหมคราวนี้เราคุยกับประเด็นคือของไม่หายใช่ไหมครับ ถ้าจับสองหัวข้อที่สอนคราวที่แล้วคราวนี้มารวมกัน ธุรกิจของคุณก็คือของไม่หายเงินอยู่ครบทำธุรกิจก็สบายใจใช่ไหมครับ แค่นี้เองไม่ยากนะครับอ่าถ้าชอบคำพูดที่ตะกี้นี้นะก็พี่กดไลค์ให้หน่อยนะทำธุรกิจของไม่หายเงินอยู่ครบใช่ไหมสบายใจใช่ไหมครับเอาละเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวกดภาพมาที่อาจารย์อีกรอบนึงก่อนนะครับเอาละเดี๋ยวภาคทฤษฎีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ จบแล้วเดี๋ยวจะไปทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับเวลาทำเอกสารแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าที่โปรแกรม FlowAccount ก่อนนะครับโอเค เรียบร้อยอ่าละรอสักครู่นะครับอ้าวมาแล้วนะครับ นี่จากโปรแกรม FlowAccount นะครับ เข้ามาก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยไหนลองลองลองแอบสอบถามดีกว่า ใครที่ถามหน่อยครับว่าเห็นหน้าจอผมไหมครับ ถ้าเห็นช่วยพิมพ์คำว่าเห็นให้หน่อยครับอ่าเอางี้แล้วกัน เห็นหน้าจอไหมเอ่ยช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับ ถ้าเห็นหน้าจอเป็นหน้าโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมบางคนเวลาขึ้นเอางี้ดีกว่าเห็นนะมันเห็นชัดไหมครับเออดูให้หน่อยว่าชัดหรือเปล่านะครับอ่ะเห็นไหมเอ่ยนะอ๋อโอเคโอ้แต่ยอดกดไลค์อ่าไม่ไม่ไม่สะดวกพิมพ์ก็กดไลค์ก็ได้ครับ ดูยอดไลค์กระโดดอ่าโอเคได้อยู่อ๋อขอบคุณมากครับโอเคอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ครับ เวลาสอนผ่านโปรแกรมสื่อออนไลน์แบบนี้มันก็จะไม่สู้กับสอนในในคลาสนะครับ มันก็ต้องขอความกรุณาช่วยกันนิดนึงขอบคุณมากครับผมโอเคอ่าเห็นแล้วนะครับอ่าถ้าทำง่ายๆเร็วๆนะครับ มันก็จะมาจากการทำใบส่งสินค้าแหละนี่ฮะใบส่งสินค้าใช่ไหมครับ แต่วันนี้ขอทำแบบสวยๆเนาะนะก็จากใบส่งสินค้าเห็นไหมคุณก็ติ๊กใบที่คุณเหมือนตะกี้ผมทำให้ดูคุณทำใบส่งสินค้าทั้งหมดสองใบออกใบเสร็จใบเดียว คุณก็ติ๊กไปที่คุณต่างงานส่งนะครับแต่ต้องดูนะมาจากเจ้าเดียวกันนะ ห้ามทำคนละเจ้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับสร้างใบเสร็จรวมอ่าเห็นไหมแค่นี้ก็เสร็จแล้วทำใบเสร็จได้นะครับ แต่อันนี้มันเร็วไปบางคนจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ขอยกเลิกไปก่อนนะฮะเวลาขายสินค้านะครับจะ demo ตั้งแต่ต้นให้ดูนะครับ stage คือสร้างจากใบเสนอราคา นะอันนี้ผมเมคนะบริษัทผมชื่อ Urban Flora นะครับขายคอมพิวเตอร์ทั้งหมดสิบห้าตัวทำใบเสนอราคาจากบริษัทผมส่งเขานะครับขายคอมทั้งหมดสิบห้าตัวแต่เราไม่ได้ส่งครั้งเดียวไงจริงไหมเพราะโจทย์จะใช้ใบนี้ได้อะคุณต้องส่งมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นจากใบเสนอราคาผมกระโดดไปสร้างแบ่งจ่ายใบส่งสินค้า เอาละ แบ่งตามจำนวนหรือจะแบ่งตามยอดก็แล้วแต่นะครับแต่เคสนี้ให้แบ่งตามจำนวนนะครับ ผมจะไปช้าๆนะ แบ่งล็อตแรกส่งห้า ห้าเครื่องส่งห้าตัวก่อน นะครับกดบันทึก เสร็จแล้วกดพิมพ์ นะครับคุณก็ได้ใบแรกและใบส่งสินค้านะครับอ่าแค่นี้เอง ใช้งาน FlowAccount ง่ายทีเดียวนะครับคุณก็แบ่งแล้วเรียบร้อยนะครับส่งห้าตัว บังเอิญส่งร้านคนรู้จักนะครับต้องมีการหัก จี พี ถูกไหมผมก็ตั้งไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดนหักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะมันเฉลี่ยประมาณ สามสิบ สามสิบห้า นะครับอันนี้ทำตัวเลขให้ดูตกใจนะครับโดนหักไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยอ่าแบ่งมาแล้วนะครับ แวตที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วแค่นี้เอง นะครับ ประมาณ status ใบเสนอราคามันคือว่าแบ่งจ่ายเห็นไหมแบ่งออกไปแล้วเท่าไหร่ นะครับแล้วพอไปดูในใบกำกับนะครับใบส่งของก็เจอเจ้านี้มาแล้วที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งแล้วก็คาไว้งั้นแหละครับส่งสองรอบแล้วกันนะครับส่งรอบปิดจ็อบนะครับผมทำให้ดูก็กดแบ่งต่อ เห็นไหมครับกดแบ่งจ่ายต่อตึ้ง อ่าแบ่งต่อ state เหลืออีกมันก็บอกว่าแบ่งไปแล้วห้านะเหลืออีกสิบจะแบ่งห้าก็ได้นะแล้วคุณก็ทำต่อเห็นไหมแต่เคสนี้ผมก็แบ่งไปเลยทีเดียวครับแบ่งไปเลยสิบแล้วกันจะได้เสร็จเลยนะครับเจ้านี้ผมกดบันทึกอีกรอบหนึ่งกับใบส่งของใบนี้ส่งครั้งที่สองแล้วนะ นะครับอันนี้ขอไม่พิมพ์แล้วนะ status ของใบเสนอราคาอันนี้มันก็จะยอดมันก็จะเต็มเปลี่ยนเป็นว่าดำเนินการแล้วดังนั้นของที่ลูกค้าสั่งเราตอนนี้ล็อตนี้จบแล้วเห็นไหมครับคราวนี้มาที่จะเริ่มเก็บเงินแล้วของส่งแล้ว อ่าแล้วก็เก็บเงินมันก็จะมีสองใบนี้เห็นไหมครับยอดไม่เท่ากันเราก็ติ๊กสองใบนี้ แล้วกดที่เพิ่มเติมตรงนี้ สร้างใบเสร็จรวม เห็นไหมครับมันก็จะใบเสร็จอันนี้ก็จะดึงข้อมูลจาก invoice ใบส่งของก่อนหน้ามาทั้งสองใบ เห็นไหมแทนที่คุณต้องนั่งสร้างใบเสร็จทุกใบทุกใบทุกใบคุณก็รวมสร้างใบเดียวพอใช่ไหมครับกดบันทึกเอกสาร นะครับอ่าเรียบร้อยรับจ่ายเงินมาแล้วถูกไหมครับเพิ่มการชำระเงินนะครับโอนเงินเข้าบัญชี KBank อันไหนเอ่ย อันนี้ละกัน กดบันทึก เสร็จแล้วกดพิมพ์ออกมาดู ใช่ไหมครับอ่านี่แหละวิธีการสร้างใบเสร็จไม่ยากนะครับพอพิมพ์หน้านี้ให้ดูก็จะได้เอามาคุยกันต่อว่าข้อมูลที่ต้องมีในใบเสร็จคืออะไรบ้างหนึ่งครับบริษัทของเรา เห็นไหมครับใบเสร็จต้นฉบับ นะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ลูกค้า นะครับ เราใครเป็นคนขายวันที่เท่าไหร่ ข้อมูลเอกสารอ้างอิงมาเท่าไหร่ ยอดเงินเท่าไหร่ เห็นไหมครับ นี่หมายเหตุเรียบร้อย สินค้าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนหรือคืน ถ้าไม่เอานำใบเสร็จตัวจริงมาแสดง เขียนไว้เลยครับ จะได้สบายใจ <laughs> ใช่ไหมครับอ่าต่อไปครับข้างล่างครับ โอนเงินเข้าบัญชีไหนเลขที่เท่าไหร่ ผู้รับเงินเป็นใคร เห็นไหมครับ ข้อมูลในใบเสร็จมีไว้ครบๆ จะได้รู้ว่าอ๋อใครเป็นคนรับเงิน ใช่ไหมครับอ่าใส่โลโก้บริษัทไว้ด้วยนะครับ เวลาออกใบเสร็จนะครับ อย่าลืมตามคอนเซปต์ด้านเอกสารนะครับ ออก สอง ใบตัวจริงแล้วก็สำเนานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนเพิ่งเริ่มทำธุรกิจไม่รู้นะครับ คือเอกสารทางการเงินเกือบทุกอันคุณต้องออก สอง ฉบับนะ ตัวจริงกับสำเนา ตัวจริงให้ลูกค้าสำเนาเก็บไว้ที่ตัว คุณได้มีหลักฐานไงถูกไหมครับ ตาม flowchart ที่ผมโชว์ตะกี้เนี่ยเอกสารที่เอาไว้โชว์เก็บไว้ดูเองเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะสำเนานะครับที่คุณเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพราะตัวจริงให้ลูกค้าไปแล้วไง นะครับ แค่นี้เองครับวิธีการสร้างใบเสร็จรับเงินง่ายมากนะครับ ก็อยากให้ไปลองใช้ดูนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ครับ ไม่ยากอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และที่สำคัญกด see first ไว้ด้วยนะครับ เวลามีข่าวสารอะไรดีๆ อย่างนี้จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ทาง FlowAccount เราก็จะมีให้ความรู้แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับ แล้วก็โอเค มีคนถามมาเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใน สไลด์ต่อนิดนึงนะครับเผื่อใครอยากได้ PowerPoint ของผมมีคนถามมานะครับอ่าก็ นี่ครับ นี่คือกลุ่ม FlowAccount นะครับ เป็น ไลน์ Open Chat กลุ่ม FlowAccount นะครับ ไว้สำหรับคือกลุ่มนี้ทางบริษัทเราไว้ใช้ในการประชาสัมพันธ์ เวลามีข่าวสารนะครับ ฟีเจอร์อัปเดตของโปรแกรมเราก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีนักบัญชีในกลุ่มที่น่ารักพอตอบคำถามระดับเบื้องต้นให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้อย่างน้อยก็คือจะได้อัปเดตข้อมูลกันนะครับ อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แต่ไว้ใช้กรณีในการประชาสัมพันธ์นะครับ โอเค เอาละครับ ประมาณนี้เรียบร้อยอ่าสำหรับวันนี้นะครับ มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหม นะครับ ไม่งั้นวันนี้เราก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ดังนั้นก็เดี๋ยวผมขอเช็คคอมเมนต์หน่อยดีกว่า ไหนแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ มีแต่คนทักเข้ามา อ๋อ คุณมิลาน คุณสัสิพันธ์นะครับ คุณวันนิสา ขอบคุณที่เข้ามามีปฏิเสธนะครับ คุณปุ้ม คุณวอลอีสเนาะ แต่แรกจะอ่านวอลอีนะฮะ อาจจะแซวกันเองซะงั้นนะ คุณนันทวันนะครับ ก็คอนเซปต์วันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับใบเสร็จรวมก็เอาไปใช้ดูนะครับ อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องด้านค่าใช้จ่ายนะครับ เริ่มจากสตาร์ทแรกเลยคือใบสั่งซื้อ นะครับอาทิตย์หน้าวันเวลาบ่ายสองนะครับจะคุยกันเรื่องใบสั่งซื้อนะหลายหลายคนไม่รู้ใบนี้มีประโยชน์ยังไงขอบอกนะใบนี้เป็นส่วนช่วยให้กิจการคอนเซ็ปต์เหมือนกันครับถ้าด้านรายได้ก็คือขายของถูกไหมขายของของไม่หายเก็บเงินได้ครบถูกป่ะด้านค่าใช้จ่ายคุณซื้อของมาได้ของครบจ่ายเงินตรงไม่ผิดใช่ไหมครับเดี๋ยวคุณก็จ่ายเงินแล้วบางทีคุณไม่ได้ของเดี๋ยวคุณจ่ายเงินน่ะจริงไหมครับเราก็จะได้อุดรูรั่วกันอย่างนี้กันดังนั้นจบประมาณสัก ที่ทาง episode ทาง FlowAccount สอนนะครับด้านรายได้กับรายจ่ายนะครับพอถึงเวลาธุรกิจคุณก็จะมีการควบคุมภายในที่ดีและเอกสารทางเงิน ครบนะครับทำธุรกิจได้สบายใจนะครับโอเคอย่างน้อยก็ฝากอย่าลืมนะครับติดตามนะครับทาง FlowAccount ไว้กดไลค์ไปทางเพจเรานะครับแล้วยังไงไว้เจอกันศุกร์หน้านะครับบ่ายสองนะครับเรื่องเกี่ยวกับใบสั่งซื้อนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ